กรณียกิจที่สำคัญของเจ้าจอมารดาแพรประการหนึ่งก็คือ เป็นผู้เบิกพระโอษฐ์หรือถวายน้ำนมจากพระอุระของท่านเองแก่บรรดาพระราชโอรสและพระราชธิดาในรัชกาลที่5ทุกพระองค์เพื่อเป็นปฐมมงคล ด้วยเหตุนี้จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนเครื่องยศพระสนมเอกจากพานทองคำเกลี้ยงเป็นทองคำลงยาราชาวดี เทียบเท่าตำแหน่งพระมเหสี ทรงยกย่องเจ้าจอมารดาแพรเหนือกว่าสนมอื่นนางใด แม้พระเจ้าอยู่หัวองค์ต่อต่อมาก็มิได้มีพระราชดำรัสให้เรียกคืนเครื่องยศตามประเพณีเก่า ด้วยทรงเคารพนับถือเจ้าจอมมารดาแพร ซึ่งต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าคุณจอมมารดา ถึงรัชกาลที่6ทรงสถาปนาขึ้นเป็น เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ ครอบครองเครื่องยศทุกอย่างที่ได้รับพระราชทาน อาทิ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้า มหาวชิระมงกุฎ เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่4ชั้นที่5รัตนาภรณ์รัชกาลที่5ชั้นที่2รัตนาภรณ์รัชกาลที่6ชั้นที่1และรัตนาภรณ์รัชกาลที่7ชั้นที่2เพื่อเป็นเกียรติยศอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสนิทเสน่หาเจ้าจอมมารดาแพรยิ่งนัก เหมือนดังถ้อยพรรณนาเปรียบเปรยที่ว่า
แพทอดจอดริมฝั่ง แพเสน่ห์ฝังจอดชิดใจ พันผูกแพเอาไว้ ด้วยใยรักเหนียวแน่นนาน
ณ ปีพุทธศักราช 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 20 จึงเสด็จออกผนวดตามโบราณราชประเพณี หลังจากลาสิกขาบทแล้ว จึงโปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง ด้วยถือว่าได้ทรงสละราชสมบัติเพื่อออกผนวดแล้ว เมื่อเสด็จขึ้นเสวยราชอีกครั้งหนึ่งนั้น จึงจำเป็นต้องมีพระราชพิธีให้เหมาะสม นับแต่นั้นมา ทรงออกว่าราชการทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยพระองค์เองต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แผ่นดินสยามต้องทำศึกสงครามสู้รบกับพวกฮ่อ ซึ่งพ่ายแพ้จากการรบพุ่งในประเทศจีน แล้วหลบหนีเข้ามาในสยามหลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2428 ถึง 2431 เมื่อพวกฮ่อถูกปราบ ก็หลบหนีไป แล้วก็ก่อความวุ่นวายขึ้นอีกโดยการปล้นสะดม ในที่สุด เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีต้องยกกองทัพไปปราบ โดยใช้แผนการรบสมัยใหม่จนราบคาบนอกจากนี้ รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งของสยามประเทศ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับการก้าวไปข้างหน้าของโลกตะวันตก ภายหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรม ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพยายามสร้างความเป็นปึกแผ่น โดยเริ่มทรงพระราชดำริถึง ความเสมอภาคทางสังคม การฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม การเมืองการปกครอง และเศรษฐกิจการคลัง ที่จะต้องแก้ไขใหม่ เพื่อก่อให้เกิดความมั่นคงที่พร้อมจะพัฒนาให้เท่าเทียมอารยประเทศ
แม้แต่วิเทโสบายในการสร้างความเป็นปึกแผ่นประการหนึ่งก็คือ การรับบุตรหลานของมิตรประเทศ เจ้าประเทศราชและเมืองขึ้น รวมถึงบุตรหลานของขุนนางชั้นผู้ใหญ่มาเป็นเจ้าจอมพระสนมเพื่อสร้างพันธะผูกพันแสดงความเป็นไมตรีระหว่างรัฐ ก่อให้เกิดความมั่นคงในราชอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับพระองค์เจ้าทักษิณชานราธิราชบุตรีพระธิดาในรัชกาลที่สี่กับเจ้าจอมมารดาจันทร์เป็นพระภรรยาเจ้าพระองค์แรก พระองค์เจ้าทักษิณชาทรงมีพระชนมายุมากกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว9 เดือน ทั้งสองพระองค์ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระราชบิดา โดยตามเสด็จใกล้ชิดติดพระองค์อยู่เสมอ เช่นเดียวกับพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์และพระองค์เจ้าโสมาวดี ซึ่งพระองค์เจ้าหญิงทั้งสามพระองค์นี้เท่านั้นที่ได้รับพระราชทานสร้อยพระนาม มีเหตุการณ์ตามปรากฏในพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่สี่ว่า พระองค์เสด็จโดยรถม้าตรวจการพร้อมด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กับพระธิดาทั้งสามพระองค์ เมื่อรถเลี้ยวเข้าประตูวิเศษชัยศรี ม้าเกิดตื่นเสียงแตรเสียงกลอง
ข้างรถก็กระทบกับแท่นปากกลางต้นชัยพฤกษ์และรั้วล้อมกงข้างซ้าย ก็ปีนไปบนแท่นก่อด้วยอิฐ หลังคาประทุนรถกระทบปลายรั้วล่มเหมาข้างซ้าย
ในคราวนั้นทรงบาดเจ็บเล็กน้อยกันทั่วนทุกพระองค์ พระองค์เจ้าทักษิณชามีพระอาการหนักสุด ด้วยหลังพระบาทฉีกพระโลหิตไหลไม่หยุด ถึงกับทรงเป็นไข้แต่ก็รักษาหายเป็นปกติ ในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังมิได้ทรงมีพระภรรยาเจ้า ซึ่งหากมีพระหน่อที่ประสูติแต่พระมารดาที่เป็นพระภรรยาเจ้าจักทรงเป็นเจ้าฟ้า และในบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่ทรงใกล้ชิดนั้นโปรดพระองค์เจ้าทักษิณชามากกว่าพระองค์อื่น ฉะนั้นเจ้าจอมมารดาแพรจึงต้องเป็นผู้จัดการให้สมพระราชประสงค์ เพราะในว่าทรงเกรงใจคู่ทุกข์คู่ยาก ทว่าเป็นที่น่าเสียดาย ที่แม้พระองค์เจ้าทักษิณชาจะทรงมีพระราชโอรส แต่ก็สิ้นพระชนในวันประสูติ จึงเป็นเหตุให้พระองค์เจ้าทักษิณชาทรงเสียพระทัย จนถึงกับมิอาจคงพระสติไว้ได้ ถึงกับประชวรจนมิอาจจะรับราชการได้อีกต่อไป ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับหม่อมเจ้าปิ๋ว และหม่อมเจ้าบัว ในราชสกุลลัดดาวัลย์ เป็นพระภรรยาเจ้าทั้งสองพระองค์ อยู่ในสำนักกรมพระสุดารัตนราชประยูร ซึ่งในครั้งแรกนั้น กรมพระสุดารัตนราชประยูร จะถวายหม่อมเจ้าปิ๋ว แต่ทว่าหม่อมเจ้าปิ๋วกราบบังคมทูลว่าขอให้รับหม่อมเจ้าบัวซึ่งทรงเป็นพี่เป็นบาทบริจาริกาด้วย เนื่องจากพี่ควรออกเรือนไปก่อนน้อง เรื่องนี้แสดงให้เห็นน้ำใจงามอันอ่อนน้อมถ่อมตนของหม่อมเจ้าปิ๋วซึ่งเป็นที่ชื่นชมยกย่องกันทั่วไป ปีพุทธศักราช 2416 หม่อมเจ้าปิ๋วประสูติพระองค์เจ้าจันทราสรัตวาน ส่วนหม่อมเจ้าบัวประสูติพระองค์เจ้าเยาวมานนฤมล ต่อมาทั้งสองพระองค์ได้รับการสถาปนาเป็นพระอัคคชายาเธอพระองค์เจ้าสาวภาคนารีรัตน์ และพระอัคคชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาถตามลำดับ ในช่วงต้นรัชกาลเป็นช่วงที่ทรงรับพระภรรยาเจ้าและพระสนมหลายพระองค์ เป็นเหตุให้ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาหลายพระองค์ ดังปรากฏพระนามเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ อาทิ เจ้าจอมมารดาอ่วมพระมารดาพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ ต้นราชสกุลกิติยากรนั้น ท่านเป็นธิดาของพระยาพิสนสมบัติบริบูรณ์ ยิ้มพิสนยบุตรซึ่งมีเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา